การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลัก นักกีฬา พฤติกรรมลูกค้า ชอบทานอกไก่ ซี พี หลังจากออกกำลังกายเสร็จ ความต้องการลูกค้า เพิ่มกล้ามเนื้อ ควบคุมน้ำหนัก บำรุงกระดูก เพิ่มสมรรถภาพ กล้ามเนื้อ ให้ออกกำลังกายได้นาน กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มรอง นักเรียนนักศึกษา พฤติกรรมลูกค้าชอบความสะดวกสบาย จึงเลือกทานอกไก่ ซี พี ความต้องการลูกค้า ได้สารอาหารครบ ได้ประโยชน์ บำรุงสายตา ป้องกันการทำลายเซลล์ในร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดี
การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของพวกเรานะคะ หนึ่ง นายราชานนท์อายุ ยี่สิบสาม ปี อาศัยอยู่ที่บ้านโคกน้อย ชอบทานอกไก่ ซี พี เพื่อเสริมกล้ามเนื้อและรับประทานง่าย สอง นายกรวิทย์อายุ สิบแปด ปี อาศัยอยู่ที่บ้านหนองแสง ชอบทานอกไก่ ซี พี เพื่อช่วยควบคุมน้ำหนัก สี่ ชื่อนายอนุชาติ อายุ ยี่สิบ ปี อาศัยอยู่ที่บ้านหนองแสง ชอบทานอกไก่ ซี พี เพื่อช่วยบำรุงกระดูก สี่ ชื่อนายจร อายุ สิบห้า ปี อาศัยอยู่ที่บ้านหนองกรุงแก้ว ชอบทานอกไก่ ซี พี เพื่อช่วยเสริมสมรรถภาพกล้ามเนื้อ ห้า ชื่อนายปอน อายุ สิบห้า ปี อาศัยอยู่ที่บ้านหนองกรุงแก้ว ชอบทานอกไก่ ซี พี เพื่อช่วยให้ออกกำลังกายได้นานค่ะ คนที่หกของเรานะคะ อ้ำ อายุ สิบสี่ ปี อาศัยอยู่ที่บ้านนิยมไทย ชอบทานอกไก่ ซี พี เพราะตื่นสายไปเรียนจึงทานอกไก่ ซี พี และได้สารอาหารครบ คนที่เจ็ดค่ะ อ้อม อายุ สิบเก้า ปี อาศัยอยู่ที่บ้านโนนปอแดง ชอบทานอกไก่ ซี พี เพราะหิวตอนกลางคืน จึงทานอกไก่ ซี พี และยังได้ประโยชน์อีกนะคะ คนที่แปดค่ะ ชมพู่อายุ สิบสี่ ปี อาศัยอยู่ที่บ้านหนองแต้หนองโก ชอบทานอกไก่ ซี พี เพราะช่วยบำรุงสายตา คนที่เก้า บีม อายุ สิบเก้า ปี อาศัยอยู่ที่บ้านโพนพิสัย ชอบทานอกไก่ ซี พี เพราะช่วยป้องกันทำร้ายเซลล์ในร่างกาย คนที่สิบนะคะ ลักษณ์อายุ สิบเก้า ปี อาศัยอยู่บ้านโนนสง่า ชอบทานอกไก่ ซี พี เพราะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดีค่ะ
สรุป ฮู กลุ่มออกกำลังกายและ กลุ่มนักเรียนนักศึกษา Pain Point บางเซเว่นอกไก่ซีพีไม่พอขาย Insight ลูกค้าบางท่านยังไม่ทราบถึงประโยชน์ของอกไก่ นี้ ประโยชน์ที่ได้รับจากการรับประทานอกไก่